สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามรอยพ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะเราไปรับชมกันเลยค่ะ
จะย่างไปไกลหน่อยนิดเดียว
มื้อนี้น้องแก้มก็พาพี่ๆทุกคนมารวบรวมหมูอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่ารอบนี้น้องแก้มมานำเนาะค่ะ น้องแก้มก็สิเป็นคนตักให้แม่นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็มาลุ้นกันว่าน้องแก้มสิตักได้บ่เนาะค่ะ
เออจังหวะก็ได้
ก็พาพี่ๆทุกคนมารวบรวมหมูกับน้องแก้มเนาะค่ะ แม่อยู่คอกนี้ก็มีหมูน้อยหลายแรงนะคะ น้องแก้มก็ตักแบบสนุกมันมือแรงเนาะค่ะ ถ้าหมูหลายหลายรวมอยู่คอกเดียวนี่บอกเลยค่ะว่าตักมันแรงเด้อค่ะ มื้อนั้นน้องแก้มตักมันมัน หมูที่น้องแก้มพาพี่พี่ทุกคนมารวบรวมก็รุ่นสามจุดห้าฮอดห้าโลนะคะ แม่หมูอยู่คอกนี้นะคะ เพิ่นออกพร้อมกันทั้งเบิดสามตัวนะคะ แบบถือว่าโชคดีแรงเนาะค่ะ ออกสามตัวอ้วนใหญ่พร้อมกันแบบจับพร้อมกันเลยนะคะ หมูอยู่คอกนี้ก็ได้ทั้งหมดยี่สิบห้าตัวนะคะ ที่น้องแก้มมาจับในมื้อนี้เนาะค่ะ ทั้งสามทั้งสามแม่นี่เพิ่นก็เลี้ยงลูกเพิ่นได้โตใหญ่แรงนะคะ โตใหญ่อวบน้ำหนักฮอดแบบบ่มีตัวใดบ่ได้เลยนะคะ แบบได้ทั้งเบิดยี่สิบห้าตัวได้เป๊ะเป๊ะเลยค่ะ
แปดตัวนี้ใส่เก้าเลยก็ได้
หมูในคอกนี้น้องแก้มก็ถูกใจหลายหลายเลยค่ะ เพราะว่ามันตัวอ้วนตัวใหญ่แรงเนาะค่ะ หมูตัวนี้นะคะ แบบโหดนะคะ เราย่างเข้าใกล้บ่ได้ค่ะ พร้อมที่จะสวบเราเลยค่ะ
จอบจอบ
นี่นะคะ เพิ่นก็แนมแล้วก็จ้องหน้าเรานะคะ แบบพร้อมที่จะกระโดดใส่เลยค่ะ น้องแก้มเอาหมูไปใส่กรงไว้ก็ย้านแต่เพิ่นกระโดดออกมาจากคอกนะคะ นี่นะคะ เพิ่นก็ย่างวนไปวนมาหาลูกเพิ่นนะคะ นี่ก็คืออีกคอกนะคะ น้องแก้มก็ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องแก้มในมื้อนี้นะคะ ผู้ใดสนใจยาน้ำนมของ
เดี๋ยวยายไปกินได้
น้องแก้มก็สามารถทักมาทางเพจแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยการเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงหมูดำได้เลยนะคะ
อยากเว้าหอเลยสัตว์ แม่ดอกเรา
ในคลิปนี้น้องแก้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย